รายงานสดจากลาดพร้าวซอยหนึ่งนะคะ ดูดิว่ามันเงียบขนาดไหน <coughs> ดูได้เลยค่ะ เงียบมาก ขณะนี้เวลา กี่โมงเดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บนึง สิบโมงค่ะ เนี่ยมันไม่มีคนเลยอ่ะ มันเงียบมาก มันเปลี่ยนกว่าแต่ไปกว่าแต่ก่อนเยอะมากค่ะ สมัยก่อนซอยนี้ไม่ใช่แบบนี้ คนแทบจะไม่มีที่เดินเอาดีๆ ทั้งรถทั้งคนน่ะแทบจะไม่มีที่เดิน แต่อันนี้คือโล่งมาก ดูได้เลยค่ะ ความโล่งค่ะ ความเงียบ แกแวะมาให้หนูนะ สักสองใบ
อ๋อ เออเออมันสั่งมันสั่งทางไลน์ให้พี่แล้วต้องสิบใบ
อ๋อ
อืม
ได้ค่ะ ได้ได้ เงียบมาก ดูค่ะ เนี่ยบรรยากาศปัจจุบัน เงียบแบบผีหลอกอะค่ะ